วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ Mini Cooper S E เป็นรุ่นใหม่นะครับที่มี ห้าสิบสี่ กิโลวัตต์ hour แบตเตอรี่ แล้วก็ในวิดีโอนี้นะเราจะ test ดูว่ามันมีที่เยอะแค่ไหนนะครับ ผมเคย test รุ่นเก่านะครับที่มันมี บี เอ็ม ไอ สาม แบตเตอรี่นะครับ มันก็ใส่ได้ สิบสาม กล่องนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับมันเป็นรถใหม่ แล้วมันก็ใหญ่ขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ เพิ่มขึ้นสักหนึ่งเซนติเมตรความยาวความบางความสูงนิดหน่อยนะครับ มันก็น่าจะมีที่มากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็โอเคเเดี๋ยวเราจะเริ่มข้างหน้าก่อนครับ โอ <coughs> โอเค อันนี้นะครับคือ front wheel drive มันก็จะมีมอเตอร์ inverter แล้วก็ onboard charger กับ heat pump แล้วก็นี่ <coughs> จุไปได้ <laughs> โอเค แปลว่ามันไม่ค่อยมีที่ไว้ของนะครับ แล้วก็รถคันนี้นะครับ มันไม่มี kick sensor ครับ เพราะว่ามันไม่มีมอเตอร์เปิดท้ายหลังนะครับรถคันนี้นะ มันเป็น mid spec มันไม่ใช่เป็น top spec นะครับ ปกติผมจะยืมรถจาก import นะครับ แต่ว่าคราวนี้เรายืมจาก Bavaria ที่เป็นร้านขายรถนะครับ มันก็เป็น mid spec ก็ไม่มีทุกอย่างนะครับ แต่ว่ามันก็ดีเพราะว่ามันเป็นล้อ สิบหก นิ้วนะครับ แต่ว่าโอเค อันนั้นเราจะ test ตอนเรา test ว่ามันวิ่งไกลแค่ไหนนะครับ แล้วก็นี่เป็นมินินะครับ มันก็ไม่มีที่เยอะนะ แต่ว่าอันนี้โอเค เราเอาฝานี่ออกได้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เอาออกได้นะครับ มันจะได้เปิดให้มันโล่งมากสุดนะครับ จะได้มีที่เยอะสุดนะครับ แล้วก็มีของข้างล่างนี่ก็ออกได้อีกนิดหน่อยนะครับ แล้วท้ายหลังก็มีที่แค่นี้นะครับ เอ่อแล้วก็อันนี้ไม่รู้ว่า รู้สึกผมก็เขาไม่อยากจะให้เราออกนะครับ มันมีน็อตติดนั่นนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับรุ่นเก่านะ รุ่นเก่านั้นมันจะมี สิบสอง โวลต์ข้างหลังนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ ก็แปลว่าเป็น downgrade นะ โอเค รอบหนึ่งนะครับ ท้ายหลังใส่ได้กี่กล่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม เหมือนคราวที่แล้วนะครับ แล้วก็เหมือนทุกทีนะครับ ผมก็จะพยายามยัดใส่มากสุดนะครับ แล้วคราวนี้นะมันก็มีประตูข้างหน้าสองอันนะครับ มันไม่มีประตูข้างหลังนะครับ ก็ทำให้มันยากนิดหน่อยนะ เราจะยัดใส่ในนี้นะครับ เอ่อผมก็ลองเรียงให้มันดีสุดนะครับ แต่มันก็มี limit หน่อยว่ามันใส่ได้เยอะแค่ไหนนะครับ แต่ว่าคราวที่แล้วนะ ผม cheat นิดหน่อยนะครับ ผมเอาเบาะข้างหน้านี่ขยับไปข้างหน้านิดหน่อยนะ เหมือนแบบ Toyota Driver แต่ว่าคราวนี้เราก็ให้มันอยู่พอดีพอดีนะครับ ก็แปลว่าคราวนี้นะมันจะแฟร์กว่าคราวที่แล้วนะครับ Alright, let's turn up the pitch and start counting.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
สิบสอง สิบสาม ก็เหมือนคราวที่แล้วนะครับ แต่ว่าคราวนี้ผมว่ามันแฟร์กว่านะครับ ก็แปลว่า มันน่าจะมีที่ได้มากขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับถ้าเทียบกับรุ่นเก่านะครับ แต่ว่าคันนี้นะมันก็เป็นรถมินินะครับ รถเล็กนะครับ โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ